สวัสดีครับ ผมร๊อคบู้นะครับ วันนี้จะมาสอนต่อไฟผ่าหมากนะครับ หรือไฟขอทาง ของโซนิกนะครับ คันนี้เป็นโซนิคเครื่อง CB แต่ว่าใช้สายไฟของโซนิกอยู่ นะครับ ผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ผม สวิตช์นะครับสวิตช์ ไฟนะครับ ผมจะใช้เป็นสวิตช์ off run เนี่ยครับ ผมใช้เป็นสวิตช์ off run นะครับ ตัวนี้เป็น สตาร์ทมือ ใช้เป็น สวิตช์แบบไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบนี้ก็ได้นะครับ สวิตช์ off run ผมเลือกใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ การต่อสายไฟนะครับ สายไฟ นี่ครับต่อง่ายๆเลย อันนี้เป็นของสตาร์ทมือนะครับ อันนี้ของผม มันเป็นสี นี่ของสตาร์ทมือ อันนี้ของ off run นะครับ เนี่ยง่ายๆเลย off run นะครับ off run สวิตช์ off run ผมมันจะเป็นสีดำกับสีดำคาดขาวกับสีเขียวนะครับ เห็นไหม เนี่ยสีดำคาดขาวกับสีเขียว ก็แค่ เหมือนต่อคอมอะครับ เหมือนเอาสายไฟสองเส้นนี้ไปต่อคอมกับ สีฟ้านะครับ ของสายไฟเดิม คุณหาสีฟ้านะครับ กับสีส้ม ก็คือไฟเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะครับ เหมือนคุณเอาสวิตช์อะไปคร่อม เปิดไฟเลี้ยวซ้าย แล้วคุณเปิด off run ปุ๊บ มันจะคร่อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำให้ มันติด ทั้งสองนะครับ เนี่ยก็คือง่ายๆเลย ก็คือคุณ เอาสายไฟนะครับ ของสวิตช์ off run มาคร่อม ของผมนะเอาสีดำคาดขาวนะครับ ไปใส่ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวของ off run ต่อเข้ากับสีส้ม ของสายไฟเดิมนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ไม่ยากเลย ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เลย นี่ อันนี้ติดปกตินะครับ อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ แล้วก็เปิด สวิตช์ off run ปั๊บ นะ ปิดสวิตช์ off run นะติด ดวงเดียวเปิดสวิตช์ off run โอเคนะ ไฟท้าย ติดปกตินะครับแต่ว่าถ้าเปิดสวิตช์ off run แล้ว เปิดเป็นไฟผ่าหมากแล้ว ไฟเลี้ยวจะไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวปิดปึ๊บ นะขึ้นปกตินะครับ จะติด อันนี้ปิดสวิตช์ off run นะครับปิดไว้ให้มันติดข้างเดียว แต่ถ้าเปิดไฟผ่าหมากเปิดไฟผ่าหมากปั๊บ ตัวนี้จะหาย ไฟผ่าหมากจะขึ้นปั๊บ โอเค ไม่ยากเลยครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับต่อ สอนต่อแบบไม่ยากเลย สามารถไปต่อกันเองได้นะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้ ก็มีแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ